สอนจับคอร์ดกีต้าร์เพลงใครงามเลิศในปฐพี เพลงนี้มี 6 คอร์ด ใช้คาโป้คาดช่องที่ 1 คอร์ดแรกคอร์ด C นิ้วนางกด เส้นที่ 5 ช่องที่ 4 1 2 3 4 1 2 3 4 5 นิ้วกลางกด เส้นที่ 4 ช่องที่ 3 นิ้วชี้กด เส้นที่ 2 ช่องที่ 2 คอร์ด C คอร์ดที่ 2 คอร์ด G on B นิ้วชี้กด เส้นที่ 5 ช่องที่ 3 นิ้วนางกด เส้นที่ 2 ช่องที่ 4 นิ้วก้อยกดเส้นที่ 1 ช่องที่ 4 คอร์ด G on B คอร์ดที่ 3 คอร์ด A minor นิ้วกลางกดเส้นที่ 4 ช่องที่ 3 นิ้วนางกดเส้นที่ 3 ช่องที่ 3 นิ้วชี้กดเส้นที่ 2 ช่องที่ 2 คอร์ด A minor คอร์ดที่ 4 คอร์ด E minor นิ้วกลางกดเส้นที่ 5 ช่องที่ 3 นิ้วนางกดเส้นที่ 4 ช่องที่ 3 คอร์ด E minor คอร์ดที่ 5 คอร์ด F นิ้วชี้ทาบช่องที่ 2 ทุกเส้น นิ้วนางกด เส้นที่ 5 ช่องที่ 4 นิ้วก้อย กด เส้นที่ 4 ช่องที่ 4 นิ้วกลางกดเส้นที่ 3 ช่องที่ 3 คอร์ด F คอร์ดสุดท้ายคอร์ด G นิ้วกลางกด เส้นที่ 6 ช่องที่ 4 นิ้วนาง เอ้ยผิด เอาใหม่นะครับ คอร์ด G นิ้วนางกดเส้นที่ 6 ช่องที่ 4 นิ้วกลางกดเส้นที่ 5 ช่องที่ 3 นิ้วก้อยกด เส้นที่ 1 ช่องที่ 4 คอร์ด G